ชีวิตไม่ควรหมดไปกับการเหนื่อยแลกเงินทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้ว เวลาและแรงกายของคุณมีขีดจำกัด แต่เงินมันไม่มีวันเหนื่อย ไม่มีวันหลับ และไม่มีวันบ่น ความต่างระหว่างคนธรรมดากับคนรวย ไม่ได้อยู่ที่ว่าใครทำงานหนักกว่า แต่อยู่ที่ว่าใครใช้ความคิดสร้างระบบให้เงินลงแรงแทนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อ หนึ่ง ทำงานหาเงินกับสร้างระบบหาเงิน คนธรรมดาแลกเวลาเป็นเงิน แต่คนรวยแลกความคิดกับระบบที่ทำงานได้แม้เขานอนหลับ นี่คือเส้นแบ่งบางๆ ที่ตัดสินอนาคตของชีวิตคุณ ว่าจะอยู่ในวงจรเดิม หรือหลุดพ้นไปเป็นอิสระทางการเงินจริงๆ ผมอยากถามคุณตรงๆเลย ทุกวันนี้คุณกำลังทำงานหาเงิน หรือกำลังสร้างระบบหาเงิน ฟังดูเหมือนต่างกันนิดเดียว แต่จริงๆ แล้วมันคือความต่างของคนที่ยังเหนื่อยไปตลอดชีวิต กับคนที่หลุดออกจากวงจรเดิม ทำงานหาเงินก็เหมือนคุณยืนอยู่หน้ากองถ่าน ต้องใช้แรงกายแบกขึ้นทีละก้อน ถ้าวันไหนคุณไม่แบก คุณก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่สร้างระบบหาเงินคือคุณเอาเวลาไปสร้างสายพานลำเลียง สายพานนี้ต่างหากที่จะทำงานให้คุณต่อเนื่อง ต่อให้คุณไม่อยู่ตรงนั้นก็ตาม การทำงานหาเงินเท่ากับเหนื่อยแล้วจบ การสร้างระบบหาเงินเท่ากับเหนื่อยครั้งเดียวแต่กินยาว ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงติดอยู่แค่การทำงานหาเงิน เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่เขาเคยถูกสอนมาว่าคุณค่าของคนคือการทำงานหนัก แต่โลกจริงโหดกว่านั้นครับ การทำงานหนักไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นเสมอไป คุณจะได้เพิ่มก็ต่อเมื่อคุณเปลี่ยนวิธีคิดจากใช้แรงไปเป็นใช้ระบบ ลองนึกภาพสองคนนี้ดูนะครับ คนแรกตื่นเช้าทำงาน สิบ ชั่วโมง ได้เงินก้อนหนึ่ง กลับบ้านนอน ตื่นมาวันใหม่ เริ่มใหม่หมด อีกคนใช้เวลาหนึ่งปี ปั้นธุรกิจเล็กๆ ที่ขายได้เอง ปั้นช่องทางออนไลน์ที่มีรายได้แม้ไม่ได้ทำเพิ่ม ปั้นพอร์ตการลงทุนที่งอกต่อ หนึ่งปีผ่านไป คนแรกยังเหนื่อยเท่าเดิม แต่คนที่สองเริ่มเหนื่อยน้อยลง แต่รายได้กลับงอกเพิ่มขึ้น เพราะเขาไม่ได้สร้างงาน เขาสร้างระบบ ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองง่าย ๆว่า สิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ ถ้าผมหยุดทำรายได้จะหยุดตามไหม ถ้าคำตอบคือใช่ แปลว่าคุณยังอยู่ในวงจรทำงานหาเงิน แต่ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นคือคุณเริ่มมีระบบแล้ว การเวลา สิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิตไปสร้างสิ่งที่ไม่หยุดแม้คุณหยุด อาจเป็นการลงทุนเล็กๆ หรือการสร้างคอนเทนต์ที่ขายได้ซ้ำ คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง แทนที่จะถามว่างานนี้ให้เงินเท่าไหร่ ให้ถามว่าระบบนี้สร้างเงินต่อเนื่องได้ไหม ลงทุนในสิ่งที่งอก ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน การเรียนรู้ หรือเทคโนโลยีที่ทำให้คุณประหยัดแรงในอนาคต เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ คุณจะติดอยู่ในวงจรทำได้เงิน หมดทำใหม่ ไปอีกนาน ผมรู้ครับ มันไม่ง่ายหรอกที่จะเปลี่ยนจากทำงานหาเงินไปเป็นสร้างระบบ แต่ถามกลับเถอะครับ แล้วการตื่นไปทำงานที่คุณไม่รักทุกวัน มันง่ายเหรอ แล้วการใช้ชีวิตเดือนชนเดือน มันสบายจริงไหม บางทียากในวันนี้อาจจะง่ายไปทั้งชีวิต แต่ง่ายในวันนี้อาจจะกลายเป็นยากไปตลอดกาล ถ้าคุณยังทำงานเพียงเพื่ออยู่รอด คุณจะไม่มีวันได้อิสระ แต่ถ้าคุณสร้างระบบเพื่อให้อยู่รอดแทนคุณ วันหนึ่งคุณจะได้อิสระกลับคืนมา จำไว้นะครับ ทำงานหาเงินทำให้คุณพอมีชีวิตอยู่ แต่สร้างระบบหาเงินทำให้คุณมีชีวิตที่อิสระ คุณจะเลือกอะไร อยู่รอดหรืออิสระ โลกนี้ไม่ได้โหดร้ายหรอกครับ มันแค่ถามคุณตรงๆทุกวันว่า คุณจะยอมแลกเวลาไปจนตาย หรือจะสร้างระบบที่ทำงานแทนคุณตลอดไป คำตอบอยู่ที่การตัดสินใจของคุณวันนี้
ข้อ สอง เงินเดือนคือเส้นตรง ทรัพย์สินคือเส้นโค้ง เงินเดือนวิ่งเป็นเส้นเดียวจบ แต่คนรวยสร้างทรัพย์สินที่งอกทบต้น นี่คือความจริงที่โหดร้าย และมันอธิบายได้ว่าทำไมคนบางคนทำงานทั้งชีวิตยังไม่ไปไหนสักที ในขณะที่อีกคนแซงคุณไปหลายสิบเท่า ทั้งที่เริ่มจากจุดเดียวกัน เงินเดือนเหมือนกราฟหัวใจในโรงพยาบาลที่วิ่งเส้นตรงยาวๆ ดูนิ่ง ดูปลอดภัย แต่ถ้าเส้นตรงยาวเกินไป มันหมายถึงความตาย ตรงกันข้าม ทรัพย์สินคือกราฟเต้นของหัวใจ มันขึ้นขึ้นลงลง ผันผวนบ้าง แต่ทุกครั้งที่มันเต้นขึ้น คือสัญญาณของการมีชีวิต เส้นตรงอาจดูมั่นคง แต่จริงๆ มันคือความนิ่งที่ตายสนิท เส้นโค้งต่างหากที่แสดงว่าคุณยังมีชีวิต มีโอกาสเติบโต คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กับเส้นตรง ตื่นไปทำงาน ได้เงิน ใช้จ่าย วนซ้ำ แต่คนรวยเขาเลือกเดินบนเส้นโค้ง เริ่มต้นจากทรัพย์สินเล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่ต่างอะไร แต่เมื่อเวลาผ่านไป เส้นโค้งมันพุ่งขึ้นสูง จนทิ้งเส้นตรงไว้ข้างหลัง ลองคิดง่ายๆครับ เงินเดือนเท่ากับเหมือนการต่อสู้ที่คุณต้องรีเซ็ตใหม่ทุกเช้า ทรัพย์สินเหมือนการวางกองทัพที่ยังรบแทนคุณ แม้คุณไม่อยู่ในสนาม เงินเดือนทำให้คุณมีชีวิตรอดเดือนต่อเดือน แต่ทรัพย์สินทำให้คุณมีชีวิตที่ก้าวกระโดด ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งที่ผมสร้างวันนี้มันจะหายไปพร้อมกับตัวผม หรือมันจะอยู่ต่อไปแม้ผมหยุด เงินเดือนรายได้แบบเส้นเดียวจบ ทรัพย์สินรายได้แบบทบต่อเนื่อง
กันเงินเล็กๆ ไปซื้อสิทธิ์ในระบบ หุ้นปันผล กองทุน อสังหา ธุรกิจเล็กๆ มองหารายได้ที่ไม่รีเซ็ตใหม่ คอนเทนต์ดิจิตัล ผลงานลิขสิทธิ์ สิ่งที่ขายซ้ำได้ คิดระยะยาวเสมอ ถ้าเงินที่คุณใช้วันนี้หายไปเฉยๆ มันคือเส้นตรง แต่ถ้าเงินที่คุณใช้วันนี้สร้างสิ่งที่งอกได้ นั่นคือเส้นโค้ง ความน่ากลัวที่สุดคือ หลายคนภูมิใจที่เงินเดือนขึ้นปีละนิด ทั้งที่มันยังเป็นเส้นตรงแบนๆ ที่โตช้าเกินไป จนตามไม่ทันค่าครองชีพ ในขณะที่เส้นโค้งแม้เริ่มเล็ก แต่มันพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงท้าย เหมือนเครื่องบินที่ทะยานขึ้นหลังวิ่งรันเวย์มาสักพัก คำถามคือ คุณอยากอยู่บนรันเวย์ไปตลอดชีวิต หรือคุณอยากทะยานขึ้นฟ้าในสักวันหนึ่ง เงินเดือนทำให้คุณอยู่ได้ แต่ไม่มีวันทำให้คุณไปไกล ทรัพย์สินอาจใช้เวลา แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะพาคุณไปไกลเกินกว่าที่เงินเดือนเคยให้ได้ เส้นตรงทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยชั่วคราว เส้นโค้งทำให้คุณมีอนาคตที่แท้จริง แล้วคุณล่ะจะเลือกเดินเส้นไหน ข้อ สาม จากแรงกาย แรงเงิน แรงระบบ ถ้าคุณยังใช้แค่แรงกายหาเงิน ชีวิตคุณจะหมดไปกับการวิ่ง แต่ไม่เคยปีนขึ้นบันไดสักขั้น ชีวิตการเงินมันไม่ใช่สนามแข่งที่ใครวิ่งเร็วสุดชนะ แต่มันคือบันไดที่คุณต้องก้าวขึ้นไปทีละขั้น ขั้นแรกคือแรงกาย คุณลงแรง ลงเวลา ใช้พลังงาน แลกกับรายได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของทุกคน แต่ถ้าคุณหยุดอยู่ตรงนี้ คุณจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต ขั้นที่สองคือแรงเงิน คุณเอารายได้ที่หามาได้จากแรงกาย ไปต่อยอดให้เงินเริ่มทำงานแทนคุณ อาจไม่มากในตอนแรก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการให้เงินงอก ขั้นที่สามคือแรงระบบ นี่คือจุดที่คุณไม่ต้องอยู่ในสนามเองแล้ว เพราะคุณมีกลไกที่ทำงานแทนคุณ ระบบธุรกิจ ระบบลงทุน ระบบทีมงาน หรือแม้แต่ระบบเทคโนโลยีที่ทำให้คุณมีรายได้ โดยไม่ต้องลงแรงซ้ำ แรงกายเท่ากับอยู่รอด แรงเงินเริ่มเติบโต แรงระบบ อิสระ ผมจะเล่าแบบง่ายๆ ให้คุณเห็นภาพ แรงกายเท่ากับเหมือนคุณยกถังน้ำใส่ไหล่ เดินไปกลับทุกวัน เหนื่อย แต่ก็พอมีน้ำกิน แรงเงินเท่ากับเหมือนคุณสร้างปั๊มน้ำเล็กๆ ที่ทำงานแทนคุณ น้ำไหลเอง โดยที่คุณไม่ต้องเดินไปตัก แรงระบบเท่ากับเหมือนคุณสร้างเขื่อน น้ำไหลมาอย่างมหาศาล ไม่หยุด และคุณใช้มันสร้างอนาคตต่อได้ ฟังแล้วคุณรู้สึกไหมครับว่า หลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตแค่ยกถังน้ำไปมา แต่ไม่เคยแม้แต่จะคิดจะสร้างเขื่อนเลยด้วยซ้ำ ทีนี้ผมอยากชวนคุณถามตัวเองว่า วันนี้ผมอยู่ขั้นไหนของบันได ถ้าคุณยังใช้แรงกายเพียงอย่างเดียว แปลว่าคุณยังอยู่ขั้นแรก ถ้าคุณเริ่มเก็บ เริ่มลงทุน เริ่มให้เงินทำงานบ้าง คุณก้าวสู่ขั้นสอง ถ้าคุณมีธุรกิจ ระบบ หรือทีมที่ทำงานแทนคุณ คุณก้าวไปสู่ขั้น สาม แล้ว แต่ปัญหาคือ คนส่วนใหญ่ติดอยู่ขั้นแรก เพราะพวกเขาเอาเงินที่ได้จากแรงกายไปใช้จนหมด ไม่เคยให้มันกลายเป็นแรงเงินเลยสักครั้ง แล้วจะทำอย่างไรให้ก้าวขึ้นทีละขั้น บันไดสามขั้นที่คุณสร้างได้จริง ขั้นแรกจัดการแรงกายให้คุ้มค่า ถามตัวเองเสมอว่า งานนี้สอนอะไรเรา เพราะถ้าแลกแรงแล้วไม่เหลือความรู้หรือทักษะติดตัว คุณเสียไปฟรีๆ ขั้นที่ สอง เปลี่ยนแรงกายให้กลายเป็นแรงเงิน การรายได้ส่วนหนึ่งไม่ใช่เพื่อใช้ แต่เพื่อเอาไปต่อยอด ลงทุนเล็กๆ สม่ำเสมอ ให้เงินเริ่มทำงานแทน ขั้นที่ สาม เปลี่ยนแรงเงินให้กลายเป็นแรงระบบ ใช้เงินไปสร้างกลไก ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน เครื่องมือ เทคโนโลยี หรือธุรกิจที่ทำงานได้เอง แม้คุณไม่อยู่ ผมรู้ครับ บางคนอาจคิดว่ามันยากเกินไป แต่ถามกลับเถอะครับ แล้วการใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนมันง่ายนักหรือ แล้วการต้องทำงานไปจนแก่ ทั้งที่ไม่อยากทำมันสบายจริงไหม บางทียากตอนนี้ดีกว่ายากทั้งชีวิต แรงกายหาเงินเลี้ยงวันนี้ แรงเงินหาเงินเลี้ยงอนาคต แรงระบบหาเงินเลี้ยงทั้งชีวิต ชีวิตคุณจะอยู่ที่ขั้นไหน มันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเอง คุณจะอยู่ขั้นแรกไปจนตาย หรือคุณจะค่อยๆไต่ขึ้นไปสู่ขั้นที่ สาม ที่เงินและระบบทำงานแทนคุณ จำไว้นะครับ แรงกายทำให้คุณอยู่รอด แต่แรงระบบเท่านั้นที่ทำให้คุณเป็นอิสระจริง ๆ
ข้อ สี่ เกมของคนรวยคือการจัดการกระแสเงินสด ไม่ใช่หาเยอะ แต่ทำให้เงินไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องทำเพิ่ม นี่คือเกมที่โหด เพราะมันทำให้คุณเห็นความจริงว่า การหาเงินเก่งไม่เท่ากับรวยจริง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมบางคนรายได้เป็นแสนแต่ยังจน ในขณะที่บางคนรายได้ไม่ถึงครึ่ง แต่กลับมั่นคงกว่าคำตอบง่ายมาก คนรวยเขาไม่เล่นเกมรายได้ครั้งเดียว เขาเล่นเกมกระแสเงินสดต่อเนื่อง เงินก้อนใหญ่มันดูน่าตื่นตา แต่ถ้ามันเข้ามาครั้งเดียวแล้วหายไป คุณก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ตลอดเวลา แต่กระแสเงินสดมันเหมือนสายเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกาย คุณไม่ต้องหามันใหม่ทุกวัน แต่มันไหลมาเองอย่างต่อเนื่อง คนทั่วไปหายใจแบบกลั้นลม ต้องสูดใหม่เรื่อยๆ คนรวยหายใจแบบใช้เครื่องช่วยหายใจ ลมหายใจไหลมาอัตโนมัติ ลองสังเกตดูครับ พนักงานเงินเดือน เงินเข้าทีละก้อน เดือนละครั้ง หมดก็ต้องรอใหม่ ฟรีแลนซ์ เงินเข้าเป็นโปรเจกต์ รับงานมากได้มาก แต่พอหมดงานก็หมดเงิน แต่คนรวยเขามี cash flow ไหลตลอดเวลา
ค่าเช่าอสังหา ปันผลจากหุ้น ยอดขายจากธุรกิจที่รันระบบเอง หรือแม้กระทั่งรายได้จากคอนเทนต์ที่ขายได้ซ้ำ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องหาเยอะ แต่คือเรื่องจัดการให้มันไม่หยุดไหล ผมอยากเปรียบเทียบแบบนี้ รายได้แบบก้อนเดียว เท่ากับเหมือนคุณหิ้วน้ำใส่ถังกลับบ้าน หนักมาก เหนื่อยมาก แต่หมดถังก็ต้องไปตักใหม่ กระแสเงินสดเหมือนคุณต่อก๊อกน้ำเข้าบ้าน เปิดเมื่อไหร่ น้ำก็ไหลมาเอง ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เคยมีก๊อกน้ำของตัวเอง ก็เพราะพวกเขาใช้เวลาทั้งชีวิตไปหิ้วถังกลับบ้าน แล้วบอกกับตัวเองว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตักใหม่ รายได้ที่แท้จริงไม่ใช่ก้อนที่คุณหามาได้ แต่คือสายน้ำที่ยังคงไหลแม้คุณไม่อยู่ แล้วเราจะสร้างกระแสเงินสดได้อย่างไร Cash Flow แบบคนรวย การรายได้ก้อนสร้างรายได้ต่อเนื่อง ได้โบนัสก้อนใหญ่ อย่าใช้หมด เอาไปซื้อทรัพย์สินที่ป้อนเงินกลับมา เลือกแหล่งที่ไหลจริง อสังหาปล่อยเช่า หุ้นปันผล ธุรกิจดิจิทัล ระบบแฟรนไชส์ หรือแม้กระทั่ง ไอ พี ที่ขายซ้ำได้ อย่ามองแค่หาเท่าไหร่ แต่ถามว่าไหลยังไง เงินก้อนใหญ่เท่ากับความตื่นเต้นชั่วคราว เงินไหลต่อเนื่อง เท่ากับความมั่นคงยั่งยืน แทนที่จะถามตัวเองว่า ปีนี้ผมจะหาเงินได้กี่บาท ลองถามว่า ปีนี้ผมจะสร้างกระแสเงินสดที่ไม่หยุดไหลเพิ่มขึ้นได้กี่บาท ผมรู้ว่าหลายคนอาจยังติดอยู่ในวงจรหาเงินเป็นก้อน แล้วใช้หมดไปทีละเดือน แต่เชื่อผมเถอะครับ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนเกมที่คุณเล่น คุณจะไม่มีวันชนะในสนามนี้เลย เพราะเงินก้อนเท่ากับต้องเริ่มใหม่ทุกครั้ง กระแสเงินสดไม่ต้องเริ่มใหม่ มันไหลต่อไปเอง ความมั่งคั่งจริงไม่ได้มาจากการวิ่งหาเงินเก่ง แต่มาจากการทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณเอง จำไว้นะครับ เกมของคนทั่วไปคือเกมหาเงินครั้งต่อครั้ง เกมของคนรวยคือเกมจัดการกระแสเงินสดให้ไม่หยุดไหล แล้ววันนี้คุณกำลังเล่นเกมแบบไหนอยู่
ข้อ ห้า เวลา สินทรัพย์ที่แท้จริง คนธรรมดาเสียเวลาเพื่อเงิน แต่คนรวยใช้เงินซื้อเวลาและอิสระ ลองหยุดฟังตัวเองสักครู่ คุณเคยคิดไหมว่า จริงๆ แล้วคุณไม่ได้แลกแรงกายเพื่อเงิน คุณกำลังแลกเวลาต่างหาก เวลาคือทรัพย์สินเดียวที่ทุกคนได้มาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีที่คุณใช้มัน คนธรรมดา เอาเวลาไปขายให้คนอื่น แลกเป็นเงินเดือน แลกเป็นค่าแรง คนรวยเอาเงินไปซื้อเวลาคืน ซื้ออิสระ ซื้อความสามารถที่จะเลือกได้ว่าตัวเองอยากใช้ชีวิตยังไง
เงินที่หายไป คุณหามันคืนได้ แต่เวลาที่เสียไป คุณไม่มีวันซื้อกลับมา ผมอยากให้คุณลองมองภาพนี้ คนธรรมดาเหมือนคนที่ยกนาฬิกาไปขายทุกวัน วันละ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง กว่าจะได้เงินมา แต่เวลาที่ขายออกไป มันไม่มีวันกลับคืน แต่คนรวยเขาซื้อเครื่องทำนาฬิกาเอาไว้ เวลาเดินของเขายังมีค่า แต่เขาไม่ต้องขายมันออกไป เขาเลือกใช้เวลานั้นในสิ่งที่เขาอยากทำ คุณเห็นไหมครับ ความต่างมันไม่ได้อยู่ที่ใครทำงานหนักกว่า แต่มันอยู่ที่ใครเข้าใจคุณค่าของเวลามากกว่า เงินคือผลลัพธ์ของเวลา แต่เวลาคือรากฐานของทุกอย่าง แล้วคุณจะใช้เวลาของตัวเองยังไง คนธรรมดาทำงานหนักตลอดเวลา แต่ไม่มีเวลาคิด ไม่มีเวลาพัฒนา ไม่มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญ คนรวยเอาเงินที่หามาได้ไปจ้างระบบ จ้างทีม จ้างเทคโนโลยีมาทำแทน เพื่อให้ตัวเองเหลือเวลาไปคิด ไปสร้าง ไปใช้ชีวิต ให้เวลาเป็นสินทรัพย์ ไม่ใช่ภาระ การเวลาไว้สำหรับการสร้าง ไม่ใช่แค่การทำ ถ้าชีวิตคุณเต็มไปด้วยการทำ แต่ไม่มีเวลาคิด คุณกำลังติดกับดัก ใช้เงินซื้อสิ่งที่ประหยัดเวลา ซื้อเครื่องมือ ซื้อความรู้ ซื้อระบบที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาซ้ำ เปลี่ยนจากหาเงินเป็นหาซื้อเวลา ทุกครั้งที่คุณใช้เงิน ลองถามตัวเองว่า สิ่งนี้ช่วยซื้อเวลาและอิสระคืนมาหรือเปล่า ผมจะบอกความจริงที่เจ็บที่สุดให้คุณฟัง หลายคนทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่เคยใช้ชีวิตเลย แม้แต่วันเดียว เพราะเขาเสียเวลาไปกับการหาเงินอย่างเดียว แต่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาให้กับความฝัน ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ในขณะที่คนรวย เขาอาจจะทำงานหนักเหมือนกันในช่วงแรก แต่พอถึงจุดหนึ่ง เขาไม่ใช่แค่หาเงิน เขาซื้อเวลาคืนมา และนั่นแหละครับ คืออิสระที่แท้จริง เป้าหมายของการเงินไม่ใช่มีเงินเยอะที่สุด แต่คือมีเวลาและอิสระมากที่สุด เวลาคือสินทรัพย์ที่แท้จริงที่สุดในโลก คุณจะเลือกเอามันไปขายถูกๆ เพื่อแลกกับเงิน หรือคุณจะใช้เงินที่คุณหาได้ มาซื้อเวลาและอิสระคืนมา คำถามนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า อนาคตของคุณจะเป็นแค่การอยู่รอด หรือเป็นการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง จำไว้ครับ เงินที่เสียไป คุณหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่มีวันได้คืน
ข้อ หก ไม่ใช่ทำงานหนัก แต่ทำงานฉลาด เพราะหนักทำให้เหนื่อย แต่ฉลาดทำให้ยั่งยืน นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับ แต่คุณต้องฟังให้ดี เพราะมันอาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตคุณทั้งเส้น
คนส่วนใหญ่ภูมิใจในคำว่าทำงานหนัก เหมือนเป็นตราสัญลักษณ์ของความขยัน ความพยายาม และความอดทน แต่คำถามคือ ถ้างานที่คุณทำหนัก แต่ไม่พาคุณไปไหน มันมีค่าแค่ไหนกัน ทำงานหนักก็เหมือนคุณใช้จอบ ขุดดินทั้งวัน ขุดจนเป็นหลุมใหญ่ เหนื่อยแทบตาย แต่สุดท้ายคุณอาจขุดผิดที่ ขุดผิดทาง ทำงานฉลาดคือการหยุดถามตัวเองว่า ตรงนี้ควรขุดไหม หรือผมควรหาวิธีใช้เครื่องจักรมาขุดแทน หนักทำให้คุณใช้แรงเยอะ แต่ฉลาดทำให้คุณใช้แรงคุ้มค่า ผมไม่ได้บอกว่าการทำงานหนักไม่ดี เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของวินัย แต่ถ้าคุณหยุดอยู่แค่หนัก คุณจะเหนื่อยไปตลอดชีวิต ลองดูรอบตัวคุณสิครับ บางคนตื่นตั้งแต่ตีห้าทำงานจนดึก ทุกวันเต็มไปด้วยความเหนื่อย แต่ชีวิตการเงินยังไม่เปลี่ยน ในขณะที่บางคนทำงานน้อยชั่วโมงกว่า แต่ใช้ความคิดและระบบช่วยแทน รายได้กลับไหลเข้ามามากกว่า ความต่างคืออะไร คนแรกใช้แรง คนหลังใช้สมองกับระบบ ทำงานหนักเท่ากับวิ่งบนลู่วิ่ง ทำงานฉลาดเท่ากับวิ่งบนถนนที่มีเส้นชัยจริงๆ เหนื่อยแค่ไหนไม่สำคัญ ถ้าคนเหนื่อยผิดทิศ แล้วทำงานฉลาดคืออะไร คิดและทำงานให้ฉลาดกว่าหนัก ถามคำถามให้ถูกต้อง แทนที่จะถามว่าทำยังไงให้เสร็จเร็วขึ้น ลองถามว่าสิ่งนี้ควรทำจริงไหม ใช้คันโยกไม่ใช่แค่แรงแขน เครื่องมือ เทคโนโลยี ระบบ ทีมงาน คือคันโยกที่ทำให้งานคุณไปได้ไกลกว่าแรงคุณคนเดียว โฟกัสสิ่งที่ให้ผลคูณ งานบางอย่างคุณเหนื่อยเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็เท่าเดิม แต่งานบางอย่างใช้พลังน้อยกว่า แต่ให้ผลคูณกลับมามากกว่า อย่าภูมิใจในคำว่ายุ่ง เพราะความยุ่งไม่ใช่ความสำเร็จ ความคืบหน้าต่างหากที่สำคัญ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการ ชีวิตคือเกมหมากรุก คนที่ทำงานหนักคือคนที่เดินหมากเร็วมาก แต่ไม่ได้คิดว่าจะเดินไปเพื่ออะไร คนที่ทำงานฉลาดคือคนที่คิดล่วงหน้า สามถึงสี่ ก้าวแล้วเดินหมากช้าๆ แต่ชนะทั้งเกม คุณอยากเป็นใคร คนที่เล่นเก่งเพราะเดินเร็ว หรือคนที่ชนะเพราะเดินถูก โลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนเหนื่อยที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่ใช้พลังคุ้มค่าที่สุด ทำงานหนักทำให้คุณภูมิใจชั่วคราว แต่ทำงานฉลาดทำให้คุณยั่งยืนตลอดไป คุณจะเลือกแบบไหน เหนื่อยแล้วอยู่ที่เดิม หรือเหนื่อยพอดี แต่ไปได้ไกล เพราะสุดท้ายความต่างของชีวิตไม่ใช่ว่าใครเหนื่อยกว่าใคร แต่คือใครใช้ความเหนื่อยของตัวเองคุ้มค่ากว่า ข้อ เจ็ด คุณจะเป็นเจ้าของเกมหรือเป็นหมากในเกม โลกการเงินมีแค่สองแบบ คนวางระบบหรือคนถูกระบบกลืนกิน ทุกวันนี้คุณกำลังเดินบนกระดานหมากรุก หรือคุณกำลังเป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกเขาเดินอยู่ ในโลกการเงินมันไม่มีพื้นที่ตรงกลางหรอกครับ คุณมีสองทางเลือกเท่านั้น หนึ่ง เป็นเจ้าของเกม วางระบบ กำหนดกติกา สอง เป็นหมากในเกม ถูกระบบบังคับให้เดินตามเงื่อนไขของมัน คุณไม่เลือกก็ถูกเลือกอยู่ดี และความจริงที่โหดร้ายคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองเป็นแค่หมากที่กำลังถูกเขาเดิน คิดดูสิครับ ระบบเงินเดือน ทำงาน แลกเวลา หมดเดือนต้องเริ่มใหม่ ระบบหนี้ใช้วันนี้แต่ต้องทำงานหนักเพื่อใช้คืนในอนาคต ระบบโฆษณาทำให้คุณซื้อของโดยคิดว่าขาดไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือเกมที่ถูกออกแบบมาแล้ว เพื่อให้คุณอยู่ในวงจรการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แต่คนรวยเขาไม่ได้เดินตามระบบเหล่านี้ เขาสร้างระบบใหม่ขึ้นมาแทน เขาไม่ได้รอเงินเดือน เขาสร้างธุรกิจที่จ่ายเงินเดือนให้คนอื่น เขาไม่ได้จ่ายดอกเบี้ย เขาเป็นเจ้าของเงินที่คนอื่นต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ เขาไม่ได้ซื้อของตามโฆษณา เขาเป็นเจ้าของสินค้าที่ทำให้คนอื่นต้องซื้อ คุณจะต้องเล่นเกมอยู่เสมอ คำถามคือ คุณอยากเป็นผู้สร้างเกม หรือเป็นตัวละครในเกมคนอื่น แล้วเราจะเปลี่ยนจากหมากในเกมไปเป็นเจ้าของเกมได้อย่างไร ในแบบตรงไปตรงมา ให้ตื่นรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในเกมไหน หนึ่ง ถามตัวเองว่า ทุกวันนี้ชีวิตการเงินของคุณขับเคลื่อนด้วยกติกาที่ใครเป็นคนกำหนด คุณเองหรือระบบ สอง เลิกเล่นเกมสั้นๆ แล้วหัดวางระบบยาวๆ เลิกสนใจแต่รายได้ก้อนเดียว หันมาสร้างสิ่งที่งอกต่อได้ เช่น กระแสเงินสด ทรัพย์สิน หรือธุรกิจที่ไม่ต้องลงแรงซ้ำ สาม เรียนรู้วิธีคิดของคนที่เป็นเจ้าของเกม แทนที่จะถามว่าต้องทำงานกี่ชั่วโมงถึงจะได้เงินเพิ่ม ให้ถามว่าต้องสร้างระบบแบบไหนที่ทำงานแทนผมได้ตลอดเวลา คนที่ไม่วางระบบสุดท้ายจะถูกระบบกลืนกินเสมอ ผมรู้ครับ หลายคนที่ฟังอยู่อาจรู้สึกว่ามันยากเกินไป แต่ถามกลับเถอะครับ แล้วการเป็นหมากที่ถูกเขาเดินทุกวันมันง่ายเหรอ แล้วการใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนมันสบายจริงหรือ ความจริงคือ ไม่ว่าคุณจะเลือกหรือไม่ คุณก็อยู่ในเกมอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ยอมลุกขึ้นมาสร้างเกมของคุณเอง คุณก็จะถูกคนอื่นเดินไปเรื่อยๆ จำไว้นะครับ โลกการเงินไม่ได้แฟร์กับใครหรอก มันมีแต่สองแบบเท่านั้น คุณเป็นเจ้าของเกม หรือคุณเป็นหมากในเกม คำถามคือ คุณอยากจะเป็นเพียงตัวหมากที่ถูกเขาเดินไปเรื่อยๆ จนหมดกระดาน หรือคุณอยากเป็นเจ้าของเกมที่นั่งมองกระดาน แล้วเลือกเองว่าเกมนี้จะจบยังไง คำตอบมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณวันนี้
และถ้าคุณอยากเติมพลังความคิด อยากมีแรงใจเดินต่อ ผมขอชวนคุณไปฟังตอนอื่น ๆ ในช่องราชันแห่งความคิด ที่เรายังมีอีกหลายเรื่องราว ทั้งวิธีคิดของคนสำเร็จ กลยุทธ์การเงิน และแรงบันดาลใจชีวิต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากวันนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ครั้งต่อไป สวัสดีครับ